สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันกับขุนช้างเหมือนเดิมนะครับอ่าวันนี้ขุนช้างเอาพระมาให้ชมกันเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้กระแส กระแสหลวงปู่หงษ์กำลังมาแรงนะครับ กระแสหลวงปู่หงษ์กำลังมาแรง ขุนช้างก็เลยจัดการ เปิดคลัง ว่าตัวเองเนี่ย มีหลวงปู่หงษ์หรือเปล่านะครับก็มีด้วยกันสามองค์นะครับ มีด้วยกันสามองค์อ่าเรามาไล่ชมกันเลยครับว่า เราขุนช้างเนี่ยมีพระอะไรบ้าง นะครับ ก่อนอื่นฝากไว้พี่กดไลค์กดติดตาม กดถูกใจนะครับ คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับอขอบคุณครับมาดูกันเลยนะครับ องค์แรก วันนี้เรามีกล้องมาด้วยเดี๋ยวเราส่องให้ดูนะครับเอาดูเพลินเพลินๆก่อนดูเพลินๆก่อน นี่นะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับเนี่ยนี่พระพิฆเนศเนี่ยพระพิฆเนศ เนี่ยรุ่นอะไรมีกล่องด้วย รุ่นมั่งมีสีสุขวัดเพชรบุรีนะครับพศสองห้าสี่แปดเลยนะครับ นี่พระพิฆเนศนะครับ องค์เล็กๆนะครับองค์เล็กๆไม่ใหญ่มากองค์พอดีพอดี รุ่นมั่งมีสีสุขนะครับ ใต้ฐานก็จะบรรจุเกศานะครับ นี่ นี่ครับองค์แรกผ่านไปก่อน องค์แรกผ่านไป องค์ที่สอง องค์ที่สองนี่เป็น เสมาเจริญพรหลวงปู่หงนะครับ เสมาเจริญพรหลวงปู่หงข้างหลังนี่จะเป็นพระพิฆเนศ ข้างหลังเป็นพระพิฆเนศ สองห้าห้าสามรุ่นเสาห้าเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับหลวงปู่หงอ่ะลองนี้เราปิดไฟก่อนปิดไฟส่องให้ พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมกัน ปิดไฟปิดไฟ เอา ดูใบหน้าก่อนครับดูใบหน้าก่อน ส่องก็มัวมัวเลยนะครับ เนี่ยหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เจริญพร กนกส่องไม่ชัดนี่ขออภัยด้วยนะครับส่องไม่ชัดขออภัยด้วย เพิ่งส่องให้พี่ชมนะเนี่ยวัน เดี๋ยวซูมมาดีกว่าให้พี่ชมซูมมาดีกว่า <laughs> ส่องไม่ค่อยถนัดเลย เหรียญสวยอยู่นะครับเหรียญสวยอยู่ ตัดฉีกฉีกเจริญพร ห้าสาม เสาห้าเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข อ่าองค์ที่สองผ่านไปแล้วดูองค์ที่สามกัน องค์ที่สามจะเปิดไฟก่อน องค์ที่สาม มาเรามาดูองค์ที่สามกัน องค์ที่สามนี่ หลวงปู่หงษ์เหมือนกันเป็นพระผงรุ่นแรกนะครับ พระผงรุ่นแรกหลวงปู่หงษ์ ชัดเปล่า ซูมให้ดูก่อน นี่นะครับ พระผง รุ่นแรกหลวงปู่หงษ์ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบ ซุ้มนะครับเป็นซุ้มอ่าเป็นซุ้ม แล้วก็มีรูปหลวงปู่หงษ์ เต็มนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ข้างล่างก็จะมีตัวอักษรตัวอักษร หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นแรกนะครับ เป็นเนื้อผงผสมชานหมากปีสี่หนึ่งนะครับปีสี่หนึ่งองค์นี้ปีสี่หนึ่งนี่สองห้าสี่หนึ่งวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ ยังไงก็ศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับถึงจะเป็นพระผงนะครับ แต่วัดเพชรบุรีนะครับ นี่นะครับ นี่ มีให้พี่ๆมารับชมอ่าสามวง อ่าเดี๋ยวแถมนอกนอกหลวงปู่หงษ์ด้วยอ่าให้พี่ๆรับชมกัน อ่าผมก็จะมีนี่ หลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นวัดท้ายน้ำนะครับหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ นี่ไปเจอมาค้นหลวงปู่หงษ์มา เลยเจอหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำมาด้วยองค์หนึ่ง ข้าง ข้างหน้านี่เป็นหลวงพ่อเงิน นี่ ก็เขียนว่าวัดท้ายน้ำภูทะเลจังหวัดพิจิตร อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อเดิมวัดนครสวรรค์นครสวรรค์ นี่นี่เป็นบล็อกอะไรเนี่ยตาขีดหรือเปล่า อย่าปิดไฟก่อน ส่องดูก่อนตาขีดหรือเปล่า โอ้มองไม่เห็นหรอก นี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำ อ่า เดี๋ยวจบคลิปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขุนช้างจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีพระองค์ไหนมาให้รับชมอีกจะได้เด้งขึ้นมาให้พี่ๆได้รับชมกัน นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ